สบายดีสวัสดีพี่น้องสุขุสุคน สบายดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อสบายดีลุงป้าน้าอา นี่ก็ขึ้นมาแตนาพี่น้องลมเย็นๆพี่น้อง ว่าสิต้มไก่พี่น้องมื้อนี้ ต้มไก่กินเที่ยงพี่น้อง ข้างหม้อต้มไก่พี่น้อง เฮ็ดของกินเที่ยงพี่น้องขึ้นมาแตนาแล้วก็เฮ็ดกินร้อนๆเลยพี่น้อง ส่วนร้อนๆมีแฮงพี่น้องเอ้ย ไก่พี่น้อง ไก่นี่เป็นไก่บ้านนะพี่น้องบ่แม่นไก่พันธุ์นะพี่น้องไก่ลาดบ้านเฮานะพี่น้องเอ้ย ไก่ลาดบ้านเฮามันสิแซ่บพี่น้อง กะ สิต้มไก่ใส่ใบมะเขียบพี่น้อง ก็มีใบมะขามอ่อนพี่น้องใบมะเขียบแล้วก็หัวสิงไคพี่น้องก็ใส่กระเทียมนำพี่น้องมันจึงหอมพี่น้อง ใส่หัวสิงไคพี่น้องข้างแป๊บเดียวพี่น้องไฟมันแห้ง บ่ทันใส่หัวสิงไคโพดก่อนเลยพี่น้อง ใส่หัวสิงไคก็ใส่กระเทียมพี่น้อง ตามด้วยใบมะขามอ่อน ตามด้วยใบมะเขียบพี่น้อง ใส่แป้งนัวพี่น้อง ใส่เกลือ ปล่อยให้หม้อผดแห้งๆพี่น้องพอหม้อเดือดแห้งๆก็เอาไก่ลงพี่น้อง หม้อผดเลยพี่น้องหม้อผดแห้งเลยพี่น้องเอาไก่ลงพี่น้องบัดนี้ แล้วก็คนๆอีกหน่อยหนึงพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ก็ทา น้ำผดพี่น้องไก่สุกแล้วก็ แล้วพี่น้อง แล้วพี่น้องป้าพี่น้องเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง แล้วเด้อพี่น้องต้มไก่ใส่ใบมะเขียบพี่น้อง กับแจ่วพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง ต้มไก่ใส่ใบมะเขียบแซ่บๆพี่น้อง
อ้าว
เอาสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องทุกคนเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันพี่น้อง
อ่ะสบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ข้าวเด้ อ
เดี๋ยวครับ
ข้าวนำกันเด้อมาเด้อนกแม่
อืม พี่น้องต้มไก่แซ่บๆพี่น้องเลย
ใส่ความตะเกีย
อืมเข้า
ครับ
โอเคเลย
ให้กินได้ ตับมันเอามาหนัง เอาเอาตับมัน บ่ทัน
อันดอกอีกแล้ว เอาไปมาทันตามมา
กินแล้วมันยมสบายจะได้
กินนี่กินตำมังยมพี่น้อง ไม่ใช่มันกินข้าวกับส้มๆนะ ไปกินส้มก่อน
เขาว่าอืม
ไปกินส้มร้อนๆเย็นก่อน
อันละบวง
บ่ได้เฮ็ดจังครับเอานางบ่อืมน้องสาวเฮ็ดแจ่วพี่น้องแซ่บ
รวมแม่บ่มีเหรอ
นางบ่บ่
ข้างไปว่าอันนี้มันสดกินมันว่าเขาชอบก็หลังอืมเนี่ยไม่ไปเลยกินตีนเจ
กระดูกขึ้นนะขึ้นได้เจ็บโบราณเนี่ยกระดูกที่ติดข้อแบบนี้
งานหาหน่อไม้นะ
กินอะไรก็ได้จะอายนะ
หาหน่อไม้แกงนะ
อืม
อ๋ออ๋อ
เอาน้ำมันไม่ใช่บ่มันน้ำไม้ไผ่นี่บ่ไม้ไผ่โอ้
มันเมื่อบ่แล้วหน้าที่
เอาเลยเอาปลามาขึ้นแซ่บต้มไก่กุ้งแซ่บ
ต้มข้าวอยากเข้า
แซ่บไก่แม่ไข่น้องซ้ายอ้ายเป็นคนต้ม
เจ้าของไก่บ่กล้าเห็นบ่
เพื่อนมันกล้านี่เลยต้องตัดไฟเป็นแห้ง
สองคนนี้จะได้เมื่อเอาเข่าเด้อ
เข้ายังไง
นะก็เจน
เข้ายังไง
เข้าไปสีแล้วมันทำอะไร
อืมฮ้อนจนนอนฮ้อนมีแห้ง
ทำพยายาม
ใครบอกกินตำบักยมบ่
เดี๋ยวกินตำมะยมแล้วเขา
ไม่เอา
แล้วเขาเลยแล้ว
กินตำบักยมแล้วเขา
คือเรื่องอาหารนั้น เราแต่ละมัน แล้วเก็บใส่ของเป็น
อืมเติม
ฮะ
สามถ้วยเลยพี่น้อง จะไปอิ่มปะ ลงให้มาเสร็จแล้วปะ
ตึงให้ ลูกสาวลากินหลายบ่
เปิดเปิดกล้องพุ่งเปิดกล้องเปียก
ลงให้
ตอนละคำ
ลงให้ ลงให้แม่เสร็จแล้วปะ เดี๋ยวให้แม่เสร็จ
จงแล้ว
พอแท้
เดี๋ยวเจ็ดเป็นนาเป็นคางเท่าล่ะ
โอกาสเห็นกระดูก
มันยังแห้งกระดูกเลยพี่น้องวิ่งห่างนะ นี่พี่น้อง กินข้าวอยู่ยังไงอยู่นากินยังกระแซ่บพี่น้อง คือกินข้าวป่ากินอยู่ใส่กินยังกระแซ่บข้าวป่าครับ
ว่าหมูแซ่บเนาะ แกงหน่อไม้ ญาติกันกิน
น้ำเบิ่งนั่นล่ะ มาเมื่อกิน มันมีคนแทนตีนไก่ปะ มีประกาศแหนมั้ง
น้องแมว เอาไก่ตีเอากุ้งมาถึงกัน
กินข้าวกับบ่แซ่บกินข้าวกับบ่แซ่บบ่เนี่ยนะ
มันกินไก่มาไข่ตั้งมันก็กินไก่ตีเอากุ้ง
อืมลมแห้งลมแห้งไปหน่อยสดแต่น้ำน้ำมันนัวบอกลาพี่ลาน้องเด้อมัน
เอาไปเก็บกุ้ง
เด้อพี่น้องเด้อ
อืมสบายดีเด้อ
คลิปใหม่ฟ้าใหม่พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกุ้งบ่าวลาวเด้อพี่น้องเด้อ.
อ่า